จะเทสดูว่าตัวซีล ตัวเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ หลังจากเราเสียบปลั๊กแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ปรับ กำลังไฟนะครับ ปรับความร้อนตามความหนาของถุงนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางร้านจะลองเป็นถุงร้อน ธรรมดา ถุงร้อนทั่วไปเราก็ใช้แค่ประมาณเบอร์1ไม่เกินเบอร์2นะครับ ก็ เหยียบตรงนี้นะครับ รอจนไฟแดงดับนะครับ นี่ครับ ก็ซีลออกมาแบบนี้นะครับ เราจะเพิ่มอีกหน่อย ลองซีลอีกทีนึงนะครับ อันนี้ มันยังแบบว่า ก็แน่นในระดับหนึ่งนะครับลูกค้า เพิ่มอีกหน่อย ตัวนี้ก็ถ้าเบอร์2ก็จะร้อนเกินไปทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อยู่ ประมาณเบอร์1กว่าๆก็ได้นะครับ อันนี้ตัวความร้อนทำงานได้ปกติดีนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับ ตามความยาวของถุงนะครับ บางทีมันมี ของอยู่ข้างในก็วางตรงนี้แล้วก็เอาปากถุงซีลเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะมีตำหนินิดหน่อยนะครับ จากการขนส่ง เป็นรอยถลอก ด้านนี้กับด้านล่างตรงนี้นะครับ